แล้วก็โยบก็มีลูกชาย7 คนมีลูกสาว3 คน ใช่ไหม และโยบก็มั่งมี นะและโยบก็มีชีวิตลูกเต้าเขาเนี่ยมีชีวิตที่ร่าเริง ก็สรุปแล้วตรงกับมัทธิวบทที่6นะมีทั้งอะไรการกินการดื่มเครื่องนุ่งห่ม ครบบริบูรณ์ในชีวิตเขา ใช่ไหม แต่ในที่สุดสิ่งที่โยบมีทั้งหมดการกินการดื่มเครื่องนุ่งห่มนะที่มนุษย์ทุกคนในโลกต้องการนะพูดง่ายๆคือสันติสุขแบบโลก นะ มันก็ไม่ยั่งยืนและอนิจจัง มันถูกทำลายไปและสูญหายไปภายในพริบตา เห็นไหม ขณะเดียวกันโยบถูกชมว่าเป็นผู้ชอบธรรมที่สุดคนในแผ่นดิน พระคัมภีร์ซ่อนความหมายว่านะคนนับหน้าถือตาเขาเยอะแยะ ถ้าเราอ่านจบเล่มเราจะรู้เลย นะคนนับหน้าถือตาเขาเยอะแยะเพื่อนฝูงเขาเยอะแยะญาติพี่น้องเขาเยอะแยะเห็นไหมให้เกียรติเขามากเลยพอเขาป่วยว่าเพื่อนเพื่อนต้องมาเยี่ยมเลยเยี่ยมยังไงไม่เยี่ยมแล้วกลับนะ เยี่ยมแล้วอยู่เขาต้อง7 วัน เห็นไหมเห็นใจเขามากขนาดไหนแต่พระคัมภีร์สื่อสารว่าในที่สุดนะ แม้กระทั่งคนที่ใกล้ชิดเขาที่สุดคนที่รักเขาที่สุดนะก็ยังตำหนิเขาคือเมียเขา ใช่ไหมแล้วก็ตำหนิพระเจ้าซะด้วยซ้ำไป โอเคนะ นี่คือเรื่องโยบบทที่1และอ่านจบเล่มแล้วจะรู้ว่าชีวิตโยบต่อไปนั้นโยบเป็นคริสเตียนที่เริ่ม จะทิ้งความเชื่อแล้วเริ่มจะตำหนิพระเจ้าแล้วเริ่มจะประณามพระเจ้าแล้วเห็นไหมเราจะเห็นว่าพระคัมภีร์ได้สื่อสารเราว่ามนุษย์คนเนี่ยคนไหนก็ตามถ้ารู้สึกว่าชีวิตตัวเองลำบากกันดารขัดสนหรือว่าอะไรเมื่อไหร่นะเมื่อนั้นแหละจำไว้นะ ญาติมิตรสหายจะหาย คนจะไม่นับถือละ แล้วก็ประณามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพด้วยซ้ำไป แต่จริงๆพระคัมภีร์ไม่ได้สื่อสารแค่นั้น ใครมองภาพออกว่าบทที่1พระเจ้าพระคัมภีร์สื่อสารอะไร
สื่อสารว่าคนที่ส่วนมาก
ลึกกว่านี้ที่พี่ยังไม่ได้เคยแบ่งปันพวกเรา ลองนึกดูสิ
แหมนึกซะถึงสะดือทะเลเลย <laughs> นึกไปถึงไหมล่ะ
ไม่มีใครสามารถลงไปสะดือทะเลได้
เออ แหมก็เลยจะเคลื่อนเชียว
พอ
นึกหนูขอลองตอบก็คือว่า
พี่ ได้
คือไม่มีใครมาถึงพระเจ้าหรอกถ้าพระองค์ไม่เมตตาแม้กระทั่งคนที่พยายาม
อ๋อพอหยุดเลยพอห้าม
พอเลย
มันยังไม่ถึงสะดือทะเลเลย
ทางสะดืออยู่หัวลูก
โอเคฟังนะ เพราะว่าก็ยังไม่มี ศาสนาจารย์คนไหนที่พี่ฟังเทปเข้ามาเก่าๆทั้ง YouTube ทั้งอะไรทั้งหมดทั้งในอะไรทั้งหมดที่จะพูดเรื่องนี้เลย พี่ต้องบอกหยุดพอ นะ เป็นการบ้านอีก5 ปีค่อยมาตอบก็ได้
แม่
นะฟังนะ
5 ปีก็ไม่แน่ใจว่าจะ
พระคัมภีร์กำลังสื่อสารว่า โยบเนี่ยนะกับครอบครัวเขาเปรียบเสมือนคริสตจักรหนึ่ง
อืม
โอเคไหม และโยบนี่แหละคือผู้นำคริสตจักร
อ๋อ ไปนั่นเลย
โอเคยัง
อะไร
ทั้งลูกชายลูกสาวเขาเปรียบเสมือนสมาชิกของเขา
เป็นแกะ เป็นสมาชิกขอโทษ
นะที่ใช้คำว่าลูกแกะไง
อืม
โอเคไหม พระเจ้าได้สื่อสารว่าคริสตจักรไหนก็ตามถ้ามีผู้นำดูแต่ดีภายนอกแหม ถูกต้องตามพระคัมภีร์เป๊ะเลยเรียนไปหนังสือเป๊ะเลยไม่นู่นไม่นี่เคร่งครัดเป๊ะเลยสรุปแล้วโอ้โหไปที่ไหนใครก็ชมว่าคริสตจักรนี้ผู้นำนี้ชั้นหนึ่ง
อืม
โอเคไหม
อืม
พระเจ้าสื่อสารว่าหารู้ตัวไหมว่าเขาเป็นสมุนมาร เขาอยู่ใต้อิทธิพลมาร นะ แล้วสันติสุขแบบเนี้ยนะให้รู้เลยว่า ไม่ยั่งยืน
อืม
เห็นไหม เห็นยัง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
แม่
ในที่สุดสมาชิกของเขาก็กลายเป็นคริสเตียนตาย ใช่ป่ะ
ใช่
เพราะคนที่มาบอกผิดผิด
ว่าสุดท้ายก็ได้ลูกอีก
ใช่ไหม
ที่มาบอกผิดผิดถูกถูกอ่ะ
นะ ลูกเขาตายลูกสาวตายลูกชายตายลูกเขาก็คือคริสเตียนของเขาหรือสมาชิกเขาในที่สุดโบสถ์นี้ก็จะมีสมาชิกที่เป็นสมาชิกที่เป็นคริสเตียนตาย
ตาย
เห็นหรือยัง
แต่ว่าเขากลับใจใหม่เขาก็เป็นคนใหม่
พอบทที่42เห็นไหมบทสุดท้ายเลย
อืม
โยเป็นคนใหม่
แล้วสวยกว่าเดิมเยอะเลย
นะโยบอกข้าพเจ้ากระจิตริดข้าพเจ้าพูดครั้งหนึ่งแล้วจะไม่พูดสองครั้งแล้วเขาจะไม่พูดเห็นไหม
แล้วผ่องไหม
นะ โยบกลับใจและพระเจ้าทรงให้อภัยโยบ นะโยบเกิดลูกคนใหม่ อีก7 คน
สมาชิกก็สวยงาม
เกิดลูกสาวอีก2อีก3 คนเท่าเดิม
สวยกว่าเดิม
เห็นไหมและลูกเขาเนี่ยมีลูกหลานไปอีก 4-5 ชั่วคน
ขยายโบสถ์ขยายคริสตจักร
ใช่ป่ะ เห็นไหม
ลูกแกะ
และโยบมีอายุยืนยาวไปจนกระทั่งแก่งำงอกงำเหงือก
อืม
แก่
เห็นไหมแสดงว่าพระเจ้าเราเปรียบเทียบคริสตจักร2คริสตจักรคริสตจักรแรกดูดีถูกต้องชาวโลกยอมรับนับถือโอเคไหมแต่บั้นปลายเต็มไปด้วย เป็นคริสเตียนตาย
อืม
นะ อีกคริสตจักรหนึ่งถ้าเป็นคริสตจักรที่กลับใจถูกต้องนะรู้จักพระเจ้าอย่างถูกต้องเห็นไหม นะเพราะโยบเราบอกเริ่มบอกว่าใครไว้มาสอนข้าทำให้ข้าพูดในสิ่งไร้สาระที่ไม่ข้าพเจ้าไม่รู้
เอลีฮูก็เปรียบเหมือนพระเยซูไหมคะ
ไม่ใช่เอลิฮูก็เปรียบเสมือนผู้สอนคนหนึ่งนะคือ
อ๋อ ผู้สอนที่ถูกต้อง
เป็นผู้นำ
เป็นผู้สอนซึ่งหายาก
ที่ถูกต้อง ซึ่งหายาก
1 ใน 1,000โอเคนะ
ก็ทั้งสามสี่คนก็มาเจอ
เสร็จแล้ว ก็เหมือนกับอะไรอิสยาห์พูดใช่ไหมพระองค์พระเจ้าข้าพระองค์พระเจ้าข้าเหลือข้าพระองค์คนเดียวหายาก พระองค์บอกไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเข้าใจผิดอย่าหลงตัวว่ามีเจ้ารู้คนเดียวไม่ใช่เรายังซ่อนไว้ในถ้ำอีก50 คน
อ๋อ
แสดงว่ามีคนที่เข้าใจพระคัมภีร์ถูกต้องไม่ใช่คนเดียวมีหลายคน แต่ว่าคำว่าซ่อนไว้ในถ้ำนั้นแปลว่าอะไรคุณหาไม่เจอหรอกถ้าพระเจ้าไม่เผยให้คุณ
ยังไม่เจอ
ถ้าพระเจ้าไม่รู้ให้คุณเจอคุณไม่มีทางเจอ
อืม
โอเคไหม นะเพราะฉะนั้นในโยบบทสุดท้ายเนี่ย
ขอบคุณพระเจ้า หายาก
กำลังแปลว่า ถ้าคริสตจักรไหนเป็นคริสตจักรที่มีผู้นำนะแต่เป็นผู้นำที่เข้าใจพระคัมภีร์ถูกต้องและชอบธรรมภายในไม่ใช่ชอบธรรมภายนอกเห็นไหมนะในที่สุด นะ พระองค์จะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ นะและเป็นของยั่งยืนและมั่นคงกว่าเก่าแสดงว่ามันจะมีทั้งพระพรทางโลกและมีพระพรทางจิตวิญญาณ เห็นไหมและสมาชิกไหนก็ตามที่อยู่โบสถ์แบบเนี้ยนะ จะมีไปอีกหลายชั่วคน เห็นไหม เนี่ยพี่อธิบายให้เจฟัง นี่คือหน้าที่ของเราที่เราต้องรู้จักพระเจ้า ถ้าเรารู้จักพระเจ้าอย่างที่ความล้ำลึกเนี่ยนะเราจะเห็นว่าพระคัมภีร์ในเล่มนี้คนทุกคนในพระคัมภีร์เล่มนี้ละครทุกคนเราไม่ได้อ่านพระคัมภีร์แล้วเหมือนกับนิยายที่พี่บอกหรือประวัติศาสตร์อ่านแล้วสนุกอ่านแล้วเพลิดเพลิน นะนั่นคือตัวหนังสืออ่านแล้วต้องรู้ว่าพระเจ้าจะเผยอะไรเราผ่านชีวิตนี้ แล้วเราจะรู้เลยว่าเรามีค่าขนาดไหนที่พระเจ้าต้องสละคนจำนวนมากจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยที่เล่าชีวิตเขาแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนมาให้เราฟังเนี่ยนะจนกระทั่งเป็นบทเรียนให้แก่เรานั่นคือ จะเห็นว่าตัวเรามีคุณค่ามากมหาศาล ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างเงี้ยคุณจะเสียโอกาสมันไหมล่ะ ใช่ไหมคุณจะยอมเสียโอกาสดีๆแบบนี้ไปไหมล่ะเพราะวันหนึ่งเวลาหนึ่งก็ผ่านไปก็ผ่านไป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 ก็อายุก็มากขึ้นมากขึ้นสังขารเนื้อหนังก็ประสิทธิภาพด้อยลงด้อยลงด้อยลงตลอดแล้วคุณไม่ใช้ความมุมานะพยายามตอนนี้โอเคไหมคุณจะไปแทนตอนไหน ใช่ไหมซึ่งไปฟังเมื่อที่แล้วพูดแล้วใช่ไหม ความสามารถข้าพเจ้ามาจากพระเจ้า
จากพระเจ้า
พี่บอกแล้วใช่ไหมเราพิจารณาตัวเราเองไอ้ความสามารถมหาศาลเหล่านี้ตัวเรามีสักเท่าไหร่ ซึ่งมีสิทธิ์จะมีมันมีสักเท่าไหร่กัน เห็นไหมมันควรจะเอาไหม
อืม
นะควรจะเพิ่มพูนมันไหมโอเคนะ ไม่ใช่ใช้เวลาอยู่กับเกมอยู่เวลาอยู่กับ Facebook อยู่กับไลน์
โปเกมอน
อยู่กับอะไรอยู่กับอะไรต่างๆพี่บอกพวกเราใช่ไหมเพื่อนพี่ทุกกลุ่มเลยพี่บอกทั้งหมดเลย
แต่หนู ไม่ได้ไปจับโปเกมอนหรอกก็ไม่ เกมก็ไม่เล่น
พี่งด Good Morning
อืม
นะพอตื่นเช้ามานั่งไล่ Good Morning เกือบชั่วโมงโอเคไหมมันพูดมากูพูดไปมันพูดมากูพูดไป โอเคไหม
เราก็พูดได้แต่อาทิตย์หนึ่งก็บางครั้งก็ลืมไม่อยากพูดก็พูดขี้เกียจพูด
เห็นไหม โอเคนะให้เข้าใจนี่พี่เลยสื่อสารความว่าโยบลึกซึ้งลึกซึ้งมากๆแค่บทที่หนึ่งแค่บทสุดท้ายถ้าคุณเข้าใจก็จบแล้ว โอเคนะ โอเคนะเอาละ